ยุคสมัยคือแฟชั่น เปลี่ยนแปลงได้ ตลอดเวลาแฟชั่นต้องเปลี่ยนแปลงแต่ว่าศิลปะ ถ้ามันแปลความดีงามแล้วนะมันคงอยู่ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใครจะเปลี่ยนแปลงความดีเป็นดีดีอย่างอื่นความงามจะให้งามอย่างอื่นไม่ได้ ประชาชนมหาชนต้องมา ศึกษาเข้าใจศิลปะ ไม่ใช่ศิลปะเข้าไปหาเพราะศิลปะเป็นของดี เหมือนดอกไม้อันงามอย่างเงี้ยดอกไม้ไม่มีน้อมไปหาคนดูคนดูต้องเดินมาดู ผมตระกูลช่างไม้ ตั้งแต่ปู่นะฮะ ปู่นี่เป็นช่างเป็นช่างใหญ่แล้วก็มี มีลูกหลานเป็นช่างหมดพ่อผมก็เป็นช่างปหนึ่งถึงปสี่มันเขาต้องให้เรียนวัดเขียนด้วย ก็วัดเขียนโดยไม่มีสี แล้วก็ปั้นก็คือให้ปั้นธรรมชาติปั้น มะม่วงมังคุดอะไรอย่างเงี้ยใช้ดินปั้นนี่ก็ต้องเรียนเรียนวิชาพอมัธยมก็ เริ่มมีสีแม่สีสามสี ก็เขียนก็โดยมากก็ ใช้แบบของครูเหมวิจกรบ้างอะไรมาแล้วก็มาดัดแปลงเอา ก็เขียนจนครูเขาส่งเข้ามาประกวดศิลปะเด็กสมัยก่อนสมัยจันทร์ศิลป์พอจะเข้ามหาวิทยาลัยสมัยก่อนต้องมาเรียนมเจ็ดมแปด แล้วจึงจะ entrance เข้ามหาวิทยาลัยแต่แต่ของที่ผมเข้าไม่ได้เข้าเข้าเพราะช่างนะฮะแต่ว่าสอบได้แล้ว แต่ว่ามันแพงสมัยนั้นมันมีอุปกรณ์เยอะ เครื่องมือเยอะ ประมาณแปดร้อยบาท พ่อเขาบอกอย่างนั้นต้องย้ายโรงเรียนไปเรียนที่ ท่าช้าง โรงเรียนศิลปศึกษาสมัยก่อนเป็นเตรียมของมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นโรงเรียนเตรียมเลย ค่ามอบตัวเล่าเรียนอ่ะมันร้อยห้าสิบบาท ซึ่งโรงเรียนนี้อาจารย์ศิลป์ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะง่ายที่จะเข้าศิลปากร จากพ่อช่างต้องมาฝึกกันเยอะ เตรียมมหาลัยศิลปากร ถ้าคะแนนได้ก็สองปีไม่ต้อง entrance เข้าเลย ถ้าไม่ได้ก็ต้อง ก็ต้องสอบอาจารย์ศิลป์ก็เดินมาดูบ้างท่านเป็นคนตั้งเป็นคนก่อตั้งก็เรียนวาดเขียนเรียนปั้น เป็นปั้นบาซิลีฟก็ธรรมดาเรียนสีน้ำก่อน ไม่มีสีฝุ่นสีน้ำมัน กองดอกบัวเนี่ยนะให้วางให้เด็กเขียนเนี่ยด้วยสีน้ำมันเขียนเขียนไม่เหมือนกันหรอก กองเดียวกันนะไม่มีใครเหมือนนั่นแหละคือลักษณะ ซึ่งตัวอย่างเริ่มแรกของผมไม่มีอื่นก็มีครูเหมเวชกรแล้วมีหนังสือ เรียนที่เราเรียนนะมี ครูมงคลวงอุดม มีพวกนี้ เราชอบดูรูปประกอบ เพราะหนังสือเนี่ยมันถ้าไม่มีรูปประกอบแล้วเด็กก็มันก็โล้นไป หนังสือพิมพ์สมัยก่อนที่ ที่รับมาเนี่ยมันจะมี มี มีเป็นการ์ตูนเหมือนฝรั่งอ่ะ เป็นเหมือนภาคการ์ตูนคือภาคกูเหมเนี่ยเป็นเรื่อง ที่น่าตื่นเต้นก็คือท่านเขียนได้มันเหมือนกับธรรมชาติ ซึ่งไม่มีใครทำเขียนวัดเขียนบรรยากาศผีอย่างเงี้ยนะ ปีแรกเนี่ยถ้าสีให้เขียนสีน้ำก่อน แล้วก็ปั้นปั้นบัสลีฟก่อนเป็นรูปแบบ บน บนกระดานบนผนัง แล้วขึ้นปีสองถึงจะเขียนสีฝุ่นคือเริ่มต้นเป็น step แล้วขึ้นปีสามจะเขียนเป็นสีน้ำมัน แล้วเริ่มปั้นรูปลอยตัว ลอยตัวเนี่ยนะคนนั่งคนยืนจะปั้นเท่านี้ก็ได้ หรือปั้นใหญ่ก็ได้แต่โดยมากก็ เด็กจะปั้นที่มันเหมาะกับ เหมาะกับตาและเหมาะกับ กำลัง อาจารย์ศิลป์ก็ดูคะแนนว่าใคร เขียนรูปดี หรือว่าปั้นดี ถ้าคะแนนทางนั้นดีก็ขึ้นปีสี่ ถ้าอยากจะได้ต้องเรียนให้คะแนนดีเท่าที่จะขึ้นได้ ก็รูปที่เป็นรูป รูปพระอิศวร สำริด ตอนเรียนปีที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยสี่ เป็น วิชาหนึ่งคือวิชาวิชา Research of Old Thai Art สมัยสมัยสมัยนั้น Drawing เราชอบจะเป็นศิลปินกันคือต้องเขียนทีเดียว ทีเดียวได้ แต่นี้มัน research ไม่ได้ research ต้อง ไปศึกษาค้นคว้าเรื่องทำไมเขาต้องเส้นตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนั้นเป็นอย่างนี้ มันต้องมียางลบด้วย มันจึงได้ลักษณะเอามาศึกษาให้สมบูรณ์ หกสิบห้าครับถือว่าต่ำ เพราะว่าแต่ research ไม่มีใครสูงกันที่เท่าไหร่หรอกเพราะว่า research เราเขียนแบบอยากเป็นศิลปินกันทั้งนั้นนะ ปีสามนี่ต้องผ่านให้หมดทั้งปั้นทั้งเขียน แล้วตอนปีสี่ ปีสี่ปีห้าเราถึงจะแยกตัวเอง โดยโดยคะแนน ว่าชอบเขียนหรือปั้น ครับ ถึงปีสามต้องต้องได้ทั้งคู่จะเป็นวิธีปลูกฝังที่ เด็กทำได้สองอย่าง เพราะว่าสำหรับ ออกไปแล้วมีงานจะต้องทำเนี่ยเราสามารถทำได้ ทั้งสองอย่างเพียงแต่ว่า ถนัดทางไหนเท่านั้นเองมันไม่ไม่ไม่ต่างหรอกถ้ารักนะถ้าคนรักไม่ต่างกันเลยถ้า มันมันมันต่างกันที่เรารักอะไรมากกว่าเท่านั้นเอง อาจารย์ศิลป์ พีระศรีจะเน้นเรื่อง ความ ตั้งใจความขยัน ในการทำทำงานเรียนเนี่ยนะ เรื่องฝีมือจะเลิศเลยเนี่ยท่านไม่เน้น ท่านถามว่า นายมาเรียนทำไมถ้าขี้เกียจนะ นายมาเรียนทำไมนายชอบถึงมาเรียน มาเรียนเพื่อจะรู้ถามไม่รู้อะไรถามฉัน ฉันบอก ความขยันต้องมาจากความรัก อยากจะเห็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆไม่ใช่อยากจะเห็นเพื่อเสริมบารมีให้งานชิ้นนี้ แต่ฉันตรวจงานชิ้นเดียวนายนายเขียนทำไมเยอะแยะเขียนรูปสนุกสนุกไม่ได้แล้วเพราะมันจะเขาจะปลูกฝัง Academic เนี่ยให้เข้ามาในเข้ามาในตัวเด็ก แม้กระทั่งศิลปะไทย อาจารย์ศิลป์เป็นคนที่ปลูกฝังศิลปะไทย ทาง Research of Old Thai Art ซึ่งต้องไปลอก พิพิธภัณฑ์ไปลอกรูปภาพไทยนะ กับสถาปัตยกรรมไทยท่านบอกสำคัญนะ โบสถ์วิหารนี่นะโครงสร้างสำคัญ ถ้าเราไม่มีวิชานี้นะมันจะหายไปแล้วมันจะเพี้ยนนะ เพี้ยนไปจนเราไม่เห็นว่ารอยเดิมคืออะไร ถ้าเราไม่ไม่ไม่เรียนนะไม่ research ไม่วิจัยนะเราก็ไม่รู้ แล้วมันจะค่อยๆค่อยๆเลือนไปเลือนไป แล้วที่สอนทุกอย่าง ที่ว่าเราต้องเขียนแบบสถาปัตย์ได้เป็นด้วย มาลูกศิษย์จะได้ไม่ต้องอดตายทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับช่าง ช่างทั้งหลายนี่นะ ต้องมีมีความสามารถที่จะทำได้ ตกแต่งเขียนแบบโต๊ะเก้าอี้ก็ได้ โต๊ะเก้าอี้นั่งยังไงให้มันสบายอะไรอย่างนี้เป็นพื้นฐานสำหรับลูกศิษย์คนที่จะได้ไม่อดตายพวกเราไม่มียางลบไง พวกอิมเพรสชันนิสต์ไม่ใช่ยางลบ บอกยางลบยางลบอยู่ไหนนายไม่มี ท่านก็ไปในห้องไปตัดยางลบทั้งนั้นแบ่ง บอกต้องมียางลบ เพราะเราศึกษาเนี่ยถูกผิดมันอยู่ที่ การแก้ไข มันมันความประทับใจมันจะมีทุกปีนะมีทุกปี ไม่มีอะไรที่สุดเพราะว่ามันก็เป็น รุ่นรุ่นหนึ่งมันก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เราประทับใจไม่ถึงกับว่าฝังแน่นในหัวใจก็ไปเรื่อยๆผมจะมีร้านหนังสือเก่าทั้งฝรั่งทั้งไทย เราเห็นหนังสือ Art of Culture of India เขาบอกอาจารย์ศิลป์บอกว่าอยากได้หนังสือเล่มนี้ ถามชื่ออะไรบอกเท่าไหร่สองร้อย จะเขากว่ากันมาฉันดูด้วย ท่านอาจารย์ศิลป์เน้นบอกว่าต้องมีความเป็นพี่น้องกันไม่แข่งขันในผลประโยชน์นั่นคือการเรียนศิลปะ บางคนก็ทำงาน ที่บริษัทเฟอร์นิเจอร์ รุ่นรุ่นพี่ทำงานเฟอร์นิเจอร์เยอะเพราะว่าเขาเขาเก่งเก่งเรื่องออกแบบ แล้วก็ผมอยู่ศูนย์ออกแบบอุตสาหกรรม ซึ่งเขาตั้งขึ้นใหม่ ก็ทำแผนกเครื่องเขิน เครื่องเงิน ภาพประกอบมันมันเริ่มจาก พวกสุจิตขันชัยเนี่ยเขาทำหนังสือช่อฟ้าของวัดมหาธาตุของคุณสำราญทรัพย์นิรันดร์ตอนนั้นท่านบวชหลวงเมืองนาปากาจากให้ผมไปเขียนเขียนภาพประกอบให้ คอลัมน์หลวงเมือง เริ่มเรื่องนรกสวรรค์อะไรพวกนี้นะตามพระ เขาออกหนังสือ ชื่อสยามสมัยเป็นหัวเก่ามาออกใหม่ พี่อวบก็ต้องการให้ผมไปเขียนภาพประกอบด้วย แล้วคุณหลงก็มาติดต่อ ให้เขียน <coughs> รวมเล่มเสเพบรอยชาวไร่ ที่ลงสยามรัฐเป็นตอนตอน แต่ก็บอกว่า ให้เขียนแค่ภาพประดับอะมีต้นใบไม้ใบเดียวก็ดอกหญ้าอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องมาก เรียกเป็นภาพประดับไม่ใช่ประกอบหนังสือ ช่วย แกบอกช่วยให้หนังสือมันมีที่พักตาบ้าง เรื่องที่มดมดยิ้มเนี่ยเขียนที่สยามสมัยเรื่องเกี่ยวกับการเมือง เกี่ยวกับ <coughs> สมัยประภาส จารุเสถียร เป็นมหาดไทยนะตอนนั้นนะก็เรื่องไฟไหม้มันเยอะ เวลาเรียกรถดับเพลิงมาเนี่ยน้ำฉีดมันจะไม่ไหลมันมันมันคอร์รัปชันต้องเอาเงิน เอาเงินใส่บางที หัวฉีดจึงทำงานก็เขียนเป็นรูปมด หน้าแค่หน้าประพาสอะแต่ไม่ใช่ประพาส เป็นหัวเป็นคน แล้วก็ฉี่มดแดงอะฉี่รถไฟเพราะธรรมดาผมอยู่บ้านนอกรู้เวลาเอาคบไฟไป หลังมดเนี่ยมันจะฉี่รถบางทีมากจนไฟดับ ก็เนี่ยเหมือนฉี่มดแดงนี่เป็น คุณลงเขาชอบ มีคำให้คำจำกัดความของคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เช่น อิงออนนักประพันธ์เรื่องรักหวานซึ้ง ผู้มีปากกาจุ่มน้ำผึ้งอย่างเงี้ย ของผมมาเขียนละเอียด จนกระทั่งเห็นกระทั่งรอยยิ้มของมด เป็นการเปรียบเปรย คนที่มาให้ เราทำเนี่ย เขาชอบ รูปแบบ งานของเรา เช่น คุณหลงของวงสวรรค์นี่นะชอบ คุณเชิดทรงศรีอย่างเงี้ยชอบสไตล์สไตล์ที่มันเป็นไทยก็ลองให้ออกแบบแผลเก่าดู โดยมีรูปถ่าย ขี่ควายมาแล้วก็ออกแบบตัวหนังสือ ผมก็เอาตัวหนังสือจากสมุดข่อยเนี่ยเอามาตั้งให้มันตรงขึ้นแล้วใส่ให้ความความลายให้มันแน่นขึ้นโปสเตอร์นะ แผลเก่าเรื่องแรกที่สุด เรื่องสุพรรณเพื่อนแพงเนี่ยสามเรื่องที่ออกเป็น ถ้าให้ผมไปเขียนแบบเปียกโปสเตอร์ขี่ยิงปืนขี่ม้าจูบกันอย่างนี้ผมก็ทำไม่เป็น เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากถ้าจะยากต้องทำให้เหมือนเปียกโปสเตอร์ เราก็ทำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนี้ภาพเขียนเป็นภาพโฆษณาหมด โฆษณาสินค้าซึ่ง เรียกว่าศิลปะ ซึ่งไม่ถูกต้อง อาจารย์ศิลป์ว่า สมัยก่อนคนมีฝีมือเนี่ยนะเขาจะเขียนเยอะนะ word composition เนี่ย จะเติมนั่นเติมนี่อาจารย์ศิลป์บอกนายเขียนต่อในตก มากเกินไปรู้ว่าเขียนได้เขียนได้เยอะ อันนี้จังจังหวะเขาเรียกอะไร composition สำคัญเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี composition พยายามยัดอะไรเข้าไป เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันไม่ใช่ศิลปะ เป็นแค่ภาพโฆษณาสินค้าของตัวเองเท่านั้นเองความสำเร็จมันอยู่ที่เงินแล้ว ไม่อยู่ที่งานแล้ว ใครเงินมากประสบความสำเร็จ พอเมื่อไหร่ก็ดีทุกอย่างนะกินข้าวนะ พอเมื่อไหร่ก็ดีแล้ว เติมก็มีก็จุกแน่น แต่ไอ้เงินนี่มันไม่มีความพอนะ มันเป็นตัวเดียวที่ทำให้ความโลภของคนนี้ไม่มีที่สิ้นสุด อันตรายไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่า อะไรเป็นโทษหรือเป็นประโยชน์เท่านั้นเอง งานทุกชิ้นมันก็เป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจหนึ่งหนึ่งนะมันไม่มีที่สุด มันก็ชัดเจนอยู่ทุกรูปอะที่เราพอเราทำมันอย่าง ตั้งใจนะ มันก็ชัดเจนอยู่ในหัวใจทุกรูปแต่ว่า ไม่มีที่สุด คนทำงานต้องชอบทุกชิ้น ต้องชอบทุกชิ้นเพราะงั้นถ้าไม่ชอบเขาก็ไม่ทำให้มันให้มันเกิดเป็นผลงานขึ้นมา สมัยที่เด็กเด็กหัวก้าวหน้านะมาบอกแกเขียนแต่หมึกแร่ บอกพี่ไม่ได้เขียนอะไรใหม่เลยเอาแต่ของเก่ามาหากิน พี่จินเข้ามาบอกว่าดูเด็กมัน เด็กมันว่าไม่ได้ว่าเด็กมันต้องเป็นอย่างนั้น มันไม่มีกำปั่นไม่มีสมบัติ พี่เป็นคนมีสมบัติ ที่อยู่ข้างในเยอะเพราะฉะนั้นพี่ล้วงเอามาใช้ได้ เด็กต้องเหนื่อยเยอะกว่าจะรู้ว่าการมีสมบัติเนี่ยต้องสั่งสมอะไรมา แล้วเด็กไม่เข้าใจหรอกอย่าไป เขาไม่ผิด แล้วอย่างอาจารย์ศิลป์บอกอะทำธรรมดาถ้าเป็นศิลปะคนเขายอมรับในที่สุด ไม่ใช่ทำเพื่อเอาใจมหาชนไม่ได้ ต้องทำด้วยใจที่เราฝึก ที่เราเรียนมา เพราะจะบอกบอกจะบอกว่าทำเพื่อประชาชนหรือให้ประชาชนเข้าใจศิลปะเป็นไปไม่ได้ ประชาชนมหาชนต้องมา ศึกษาเข้าใจศิลปะ ไม่ใช่ศิลปะเข้าไปหาเพราะศิลปะเป็นของดี เหมือนดอกไม้อันงามอย่างเงี้ยดอกไม้ไม่มีน้อมก็ไปหาคนดูคนดูต้องเดินมาดู ชีวิตจำเป็นสำหรับปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนี่ชีวิต แต่ว่าศิลปะสำหรับจิตใจ เวลาถามอาจารย์ศิลป์นับถือศาสนาอะไรท่านบอกท่านนับนับถือศาสนาศิลปะฉันเผยแพร่สั่งสอนศิลปะ ถ้าศิลปะคือความดีงาม นั่นก็คือศาสนาหนึ่ง ในนิกายศาสนาทั้งหลาย ในศิลปะก็มีนิกายเหมือนกัน นิกาย Impressionist Realistic อะไรอย่างเงี้ยนะ Abstract แต่ทุกนิกายมุ่งไปหาความงามเหมือนกัน เพียงแต่ว่านิกายไหนเข้าถึงได้มากน้อยเท่าไหร่เหมือนศาสนาพุทธอะมีธรรมยุตมีมหานิกายมี นามธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนมุ่งเข้าหานิพพาน ยุคยุคสมัยคือแฟชั่น เปลี่ยนแปลงได้ ตลอดเวลาแฟชั่นต้องเปลี่ยนแปลงแต่ว่าศิลปะ ถ้ามันแปลความดีงามแล้วนะมันคงอยู่ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ใครจะเปลี่ยนแปลงความดีเป็นดีดีอย่างอื่นความงามให้งามอย่างอื่นไม่ได้ มันคงอยู่แต่ว่าแฟชั่นคือยุคสมัย ต้องเปลี่ยน เดี๋ยวนี้มันมีนั่นไงเขาเรียก artificial intellect intellectual นะ เป็นปัญญาประดิษฐ์ สิ่งซึ่ง รู้แจ้งมันไม่มีแล้วมีแต่เหตุผล แล้วจำว่าได้เหตุผลนี้ใช้สำหรับคน คนที่ไม่มีไม่มีความ sincerity คนมีความจริงใจเขาไม่ใช้เหตุผลหรอก พูดมาตรงไปตรงมาตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย เพราะฉะนั้นนักปราชญ์ของของของฝรั่งโดยเฉพาะยุโรปนะไม่ว่าโสกราตีสหรือใครนั่นนะใช้เหตุผลเยอะแต่ในใจเขาจริงๆเนี่ยเขาคิดอะไร เทคโนโลยีจะมีอำนาจกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ในกระทั่ง ระเบิดปรมาณูจรวดมิสไซล์ต้องใช้มือต้องใช้หัวคิดคน มันนอนอยู่เฉยๆพวกนี้เทคโนโลยีมันนอนอยู่เฉยๆคนต่างหากนะเป็นคนที่ใช้ เพราะฉะนั้นไม่มีความสำคัญสำคัญอยู่ที่คนใช้มากกว่าสีก็วางเฉยๆไม่มีไม่มีความสำคัญสำคัญที่คนหยิบมาใช้ เหมือนมันเหมือนเทคโนโลยีอะ ใครสร้างเทคโนโลยีคนใครสร้างคนธรรมชาติจบ คุณอยากให้คนจดจำอะไร ไม่จำเป็นคุณทำสิ่งที่คุณจดจำดีกว่า สังคมจะจดจำอะไรไม่จำเป็นบอกแต่เอาใจสังคมเอาใจไม่ได้ สังคมนิยมนิยมอะไรนิยมลาภยศสรรเสริญก็เท่านั้นเอง ก็ไปเอาใจอะไรเขา ในเมื่อเราไม่เพลินกับมัน คือทำงานเสร็จแต่ละชิ้นนั่นคือความสุขแต่ละครั้ง อิ่มแต่ละมื้อเหมือนกินข้าว แต่ว่าต้องดูด้วยว่าเรากินอาหารชนิดไหน เราเขียนทำทำงานศิลปะแบบไหน บำรุงร่างกายหรือว่าบำรุง บำรุงไอ้ พุง เหมือนทำศิลปะเราทำศิลปะเพื่ออะไรเพื่อศิลปะหรือเพื่อเงิน ก็คือได้ทำงาน เท่านั้นเอง
ศิลปินมองลึกไป ในฝันอันทรงค่า ความปรารถนาจากใจใครชื่นชม ความลี้ลับ แห่งแสงจักรวาลกว้างไกล หัวใจ กระวนกระวายร้อนรน ในท่ามกลางความเร้าใจ ซ่อนไว้ที่เบื้องหน้า ในจิตไฟหาคร่ำครวญไม่หยุดเลย ยิ่งค้นคว้าเสาะหา อัศจรรย์สู่ใจ ไม่เคย จะนิ่งดูได้หัวใจ คงคำนับ เมื่ออยู่ลำพังผู้เดียว สรรเสริญในความยิ่งใหญ่ จะแสดงกตัญญูที่ฟ้าประทานมาให้ ความงามที่ซึ้งใจ เหลือขนา จะสร้างงานประทับใจ ตราไว้ในฟ้านั้น เพื่อจะตอบแทนหมื่นพันคืนความดี กับพื้นฟ้าแผ่นน้ำกับขุนเขา แผ่นดิน จนสิ้น จนสุดปัญญาของตน จินตนาการจากฝันและในหัวใจ ด้วยดวงใจ อันไม่รู้จักหยุดนิ่ง